ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมคนครับ เปลี่ยนกล่องใหม่ครับ กล่องตัวเก่าเสียเร่งมัน แนมบ่ค่อยชัดครับ อยู่ในคลิป ก็เลยเปลี่ยน อีกอย่างก็หนักแฮงครับ ตัวนี้เบาครับ เปลี่ยนใส่ของ Vector Optic นี่ครับมันซื้อมาลังโตก็บ่ได้ใส่ครับ ซื้อมาบ่ทันเคยใส่พอเทื่อก็มีครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้า สภาพยัง ดีครับ เส้นเร่งเป็นเส้นเร่ง เอฟ เอฟ พี อยู่สามตัวครับ ตั้งกล้องก่อนครับ จังสิ ออกล่า ใครสนใจครับกล้อง ของมือสองครับยังใส่ได้ครับใส่ได้ดีอยู่ครับมันหลายตัวใส่ บ่ เบิดดอกครับ ตัวหนึ่งก็ใส่ได้หลายปีอยู่ รุ่นใหม่ออกมาก็เลยซื้อรุ่นใหม่ ตัวนี้ก็ยังใหม่อยู่ดอกครับ เป็น Vector Optic กับ Discovery พี่น้อง เอฟ ซี สนใจก็ แอดไลน์มาสอบถามได้ครับราคาถูกครับ กล่อง มือสองครับ ใช้ได้ทุกตัว รับประกันครับ แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ นี่ผมทันได้ตั้งกล่องอยู่ครับเดี๋ยวตั้งกล่องก่อน ผมว่ามันงามแฮงครับ กล่อง แต่ว่าหนัก มันอยากหนักแน่จักหน่อยนะครับ สามตัวนี้หนักแฮงครับ สองตัวนี้บ่เคยใส่จักเทื่อครับ ซื้อมาว่าสิใส่ก็บ่เคยได้เอาไปใส่จักเทื่อ หน้าเลนยังดีครับ สามตัวนี้ซื้อมาห้าพัน กว่าครับห้าพันขึ้นละจำได้อยู่ครับ ขายก็บ่แพงปานนั้นดอก หลายตัวแฮง สนใจก็สิหาขาให้ครับขาก็มีหลายอยู่ ตัวละพันกว่าบาทนี่แหละครับ สายล่า อ่าตั้งกล้องก่อนครับเดี๋ยว จังสิออกล่า ลองกล้องใหม่เบิ่ง ว่าสิเป็นแนวใด เส้นเร่งมันเป็นเส้นเร่ง บ่มีดอทครับ เป็นกากระบาดเลย ที่สิขายเนี่ยมันมีดอทครับเพื่อได้ตัวนี้ครับเพื่อกะๆเอาละครับใส่ประสบการณ์เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิวกล่องครับ รีวิวขายละ ลายตัวแห้ง จังพอกันตอนออกลาครับตั้งกล่องก่อน สวัสดีสุขุมคนครับสวัสดีครับ